ไว้ มีธุระอะไร ฮะพวกแกเข้ามาไม่ได้นะ พวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในที่ส่วนบุคคลแบบนี้นะคนไหนหัวหน้านะมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนแล้ว
เราพบแหล่งแล้วและยืนยันพบหลักฐานจำนวนมากด้วยโอเวอร์
เฮ้ย อย่านะเว้ยอย่ามาซีซัวจับไม่อะไรนะนี่ไม่ใช่ของผิดกฎหมายนะห้ามนะจะ
มีผู้เข้าทดสอบ 74 คน ทั้งที่มาจาก D11 SAS และคนที่มีประสบการณ์ในการรบ ตอนนี้เรารับทุกคนที่มีความสามารถตรงตามเงื่อนไขครับ
ช่วยหน่อยแล้วกัน
มีรายงานเข้ามาจากต่างประเทศครับ ว่ามีการตรวจพบโรงงานในฮ่องกงที่เป็นแหล่งผลิตชิปผีดูดเลือดแล้วล่ะครับ ตำรวจ SDU ของฮ่องกงเขาทำการจับกุมแล้วแต่ว่า หลักฐานทั้งหมดกลับถูกทำลายไปเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยล่ะครับ
พยายามค้นหาเบาะแสอื่นต่อไป
การรับเอาคนที่ไม่มีศาสนาและไม่เชื่อในพระเจ้ามาอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเรื่องแบบนี้คงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ ไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่มีทางอื่น
ถ้าเราต้องการคนจาก SAS เราจะมัวแต่เลือกคนที่มีความเชื่อเหมือนกันไม่ได้นะ สิ่งจำเป็นในตอนนี้คือความสามารถในการรบนะวอเตอร์
ครับคุณหนูอินเทกา
แค่มีความสามารถที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นผีดิบได้ก็พอแล้ว
คุณหนูพูดถูกแล้วครับ
ต่อไปผู้เข้าทดสอบกลุ่มที่7ฟังทางนี้นะคะ ถ้าหากว่าพบเป้าหมายแล้วก็ขอให้เล็งไปที่ส่วนหัวที่เดียวเท่านั้นนะคะ เพราะถึงจะยิงโดนส่วนอื่นเป้าหมายก็จะไม่ล้มและกรณีที่ยิงผิดเป้าหมายการทดสอบจะยุติและก็ถูกคัดออกทันทีค่ะ สำหรับเส้นทางขอให้ไปตามลูกศร ใครมีคำถามอะไรไหมคะ
นี่เจ๊จ๋า
มีอะไรเหรอคะ
ที่เขาว่าหน่วยเนี้ยมีผีดูดเลือดตัวจริงเสียงจริงอยู่ด้วยนะเจ๊จริงเปล่า
ถ้ามีอ่ะ
ฮะ ตัวเป็นๆน่ะ
MP5 กระบอกนี้ดูแปลกๆนะ
ฮะแปลกตรงไหน
ลำกล้องมันเบี้ยวแบบนี้
เออ
ถ้าไม่รีบไปเปลี่ยนอันใหม่แล้วก็เดี๋ยวก็จะหมดเวลาก่อนนะคะ
ครับ
<laughs>
จะลองไหมล่ะ
เลขศูนย์ทราบแล้วเปลี่ยนผมรถเก๋งคันที่ติดตามแล้วอยู่ในทะเลทรายนอกเขตพาโลอัลโต คาดว่าเป้าหมายเสียชีวิตอยู่ภายในรถแล้ว
เซมิคอนดักเตอร์ที่สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายมาเป็นผีดูดเลือดหรือเทคโนโลยีริชิปหรือที่เรียกย่อๆไบโอชิปนั้น คาดว่าน่าจะเป็นการผสมผสานทางด้าน mechanic ของการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าอ่อนๆให้ระบบต่างๆในร่างกายมนุษย์เปลี่ยนไปซึ่ง mechanic ที่ว่านี้ปัจจุบันไม่สามารถวิเคราะห์ได้ที่บอกได้ก็คือถ้าชิปตัวนี้ไม่ใช้สิ่งที่เกิดจากเวทมนต์ของปีศาจแล้วก็ การที่ชิปตัวเล็กๆนี่สามารถสร้างปรากฏการณ์เปลี่ยนคนให้กลายเป็นผีดูดเลือดได้นั้นสรุปว่าคำตอบมีเพียงอย่างเดียวคือภายในร่างกายของมนุษย์มีองค์ประกอบหรืออะไรบางอย่างที่เอื้อต่อการเป็นผีดูดเลือดอยู่แล้วนั่นเอง คือว่ามันเป็นเพียงแค่สมมติฐานที่เป็นไปได้เท่านั้น
การค้นคว้าไปผิดทางแล้วนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พวกเราตระกูล Hellsing และองค์กรอัศวินศาสนาจักรแห่งประเทศอังกฤษนั้น ได้ทำหน้าที่สืบหาไล่ล่าและกำจัดผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศและต่อองค์ราชินีของเรา ถึงจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ผีดูดเลือดก็คือผีดูดเลือด ศัตรูของเรากลัวว่าเราจะสามารถค้นหาหลักฐานได้เจอจึงทำลายโรงงานผลิตของตนเองและฆ่าชีวิตของผู้ร่วมแผนการไป ศัตรูของเรา ก็คือมนุษย์ เมื่อมีคนไล่ตามมันก็มุดหัวลงรู ดังนั้นหน้าที่ของเราจึงมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือค้นหาและทำลาย
โอ้ย ถึงตอนเนี้ย ฉันกินของแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว คุณพ่อคะ หนูขอโทษหนูอุตส่าห์เข้าไปเป็นตำรวจได้แล้ว แต่หนู คุณพ่อ ใครน่ะ
คนที่มาเพื่อพบคุณเซลัสวิกตอเรีย
เชิญค่ะ
ขอบคุณ คุณรู้ไหมไม่มีอะไรตกถึงท้องมาตั้งแต่บ่าย 3แล้ว
แล้วคุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันกลับมาที่นี่น่ะ
การตรวจสอบเป็นงานของผม คุณก็รู้นี่นะ
แต่คุณเป็นใครชื่ออะไรฉันยังไม่รู้เลยอะ
แย่จริงฮะ ผมชื่อแฮร์รี่แอนเดอร์สอยู่หน่วย MI5 เรียกผมสั้นๆว่าแฮร์รี่ก็ได้
แล้วคุณมีธุระอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอคะ
มีสิ แต่ก่อนหน้านั้นขอผมกินพายชิ้นนั้นก่อนได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้เชิญค่ะ
คิดนี่พายน่ะของโปรดของผมเลยล่ะ เดิมทีแล้วไม่มีความจำเป็นเลยที่พวกเราจะต้องติดต่อกัน แต่ตอนนี้พวกเรามีเป้าหมายเดียวกันแล้วนั่นก็คือทำเพื่อประเทศ ทั้งที่เราต่างกันทั้งเรื่องของงานเพศและความเป็นมนุษย์ด้วย
ต่างกันมากเลยล่ะค่ะ
มันก็จริง อร่อย
แล้วคุณต้องการให้ฉันทำอะไรกันแน่น่ะ
ฉลาดมาก ก็สมแล้วที่เป็นถึงลูกสาวของหัวหน้าสายตรวจนะ
รู้จักคุณพ่อฉันด้วยเหรอเนี่ย
เรื่องมันนานมาแล้ว เรื่องเก่าๆแบบนี้มันต้องค่อยๆคุยกันแต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณไปที่หนึ่งก่อน <laughs> ที่จริงมันไม่ต้องใช้หรอก ผมแค่เช็คดูให้แน่ใจเท่านั้น เพราะยังไงผมก็เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอนี่นะ
ใครน่ะ
คุณเฮเลนาใช่ไหมครับ ผมคือแฮร์รี่แอนเดอร์สจากหน่วยงานเพื่อความมั่นคงของประเทศ ผมมาที่นี่เพื่อคุยกับคุณแค่นั้นเองครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรนอกเหนือจากนั้น
ใครกันเหรอคะ
คุณเฮเลนาครับ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะ
สวัสดีครับคุณเฮเลนา ขอบคุณนะครับที่ให้ผมได้พบ
ปกติแล้วฉันไม่ให้พบหรอกเข้าใจใช่ไหม
เด็กคนนี้
เธอน่ะ เพิ่งจะกลั่นเป็นคนกลางคืนได้ไม่นานมานี้เองสินะ เอาเด็กสาวแบบนี้มาเป็นเกราะกำบัง ไม่เรียกว่าขี้ขลาดไปหน่อยหรอกเหรอ มิสเตอร์แอนเดอร์ส
ผมเองก็คิดอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่มีวิธีอื่นนี่ครับ
เธอนี่เกิดใหม่ได้ช่วงจังหวะดีนะ ไม่สิ เธอยังไม่รู้จักช่วงที่น่ายินดีของหญิงสาวสักเท่าไหร่เลยนี่
คุณเฮเลนา คุณน่ะ คือว่า คุณเป็น undead ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
นานมาแล้วล่ะ
แล้วต้องอยู่ในสภาพนี้ตลอดเลยเหรอ
ใช่ อยู่ในสภาพนี้ตลอด และจากนี้ตลอดไปด้วย มิสเตอร์แอนเดอร์ส ฉันแค่อยากจะอยู่ที่นี่อย่างเงียบๆและสันโดษเท่านั้นนะ ฉันไม่มีแรงจะไปบังคับคนประเทศนี้ให้ทำอะไรได้ คุณเห็นแล้วก็น่าจะรู้นี่ และคุณยังจะต้องการถามอะไรฉันอีกล่ะ
ครับเพราะคุณคือ undead ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดอะไรถึงจะเหมาะสมมากกว่านี้ รู้แต่คุณคือชนเผ่าหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่แต่ในยามราตรีเท่านั้น แต่ว่าระยะนี้ถ้าจะให้ละเอียดก็คือ18 เดือนก่อนมีผู้ที่อยู่ในราตรีที่ไม่ใช่แบบคุณ ทำตัวไม่เหมาะสมแบบคุณปรากฏตัวขึ้นพวกมันเอาแต่อาละวาดและทำให้คนกลายเป็นผีดิบเท่านั้น คุณเซลัสวิกตอเรียคนนี้ทำงานอยู่ในหน่วยอัศวินของตระกูล Hellsing ครับ
แต่ว่าฉันทำกับพวกผีดูดเลือดชั้นต่ำอย่างที่คุณแฮร์รี่พูด กับ กำจัดมันนะคะ
คิดว่าฉันไม่รู้จัก Hellsing ที่เข่นฆ่าเพื่อนพ้องของเฮเลนาผู้ชราคนนี้ไปมากมายเหรอ
ขอโทษค่ะ
ไม่จำเป็นที่เธอจะต้องมาขอโทษฉันหรอกนะแม่หนู อย่างนี้เองเหรอเนี่ย คนที่ชักนำเธอเข้ามาคือคนที่ถูกอัศวินแห่งศาสนาจักรพวกนั้นชุบเลี้ยงนี่เอง
หมายถึงเจ้านายเหรอคะ
เธอเลื่อมใสเขามากสินะเซลัสวิกตอเรีย
พวกแวมไพร์จอมปลอมที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้น เกิดขึ้นมาจากอุปกรณ์ที่ได้จากเทคโนโลยีในด้านอิเล็กทรอนิกส์ ที่ก้าวหน้าที่สุดในตอนนี้ พวกมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สูงส่งอย่างพวกคุณหรอกนะ พวกมันคือพวกน่ารังเกียจที่มีแต่กิเลสและตัณหาแบบมนุษย์เท่านั้นที่สูงขึ้นแม้แต่พลังของพวกมันก็สู้พวกดั้งเดิมอ๋อไม่สิสู้ของแท้อย่างพวกคุณไม่ได้เลยครับแต่ว่า
เรื่องนั้นน่ะฉันไม่สนใจเลยสักนิดเดียว ไม่สนใจเลย แต่ว่าฉันก็ยอมรับว่ามันรบกวนชีวิตที่สุขสงบของพวกฉันอยู่บ้างเหมือนกันนะ คนที่ออกแบบฟรีกชิป และโรงงานที่ผลิตมันขึ้นมาถูกทำลายไปหมดแล้ว ไม่มีเบาะแสให้พวกเธอสาวต่อแล้วสินะ
งั้นเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผมเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของมนุษย์ก็จริง แต่ที่ผมมาที่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะหน้าที่ เพียงแต่ผมคิดว่าถ้าหากว่าผลประโยชน์ของคุณกับผมตรงกันแล้ว พวกเราก็ควรที่จะหันหน้าเข้ามาหากัน ถ้าเป็นแบบนั้นพระเจ้าน่าจะทรงอภัยให้เรา เฮเลนา ผมต้องการข้อมูลของคุณกับข้อมูลที่คุณสังกัดอยู่ และถึงพวกมันจะได้ชื่อว่าถูกมนุษย์สร้างขึ้นมา แต่มันก็เป็นแวมไพร์เหมือนกัน ในบรรดาคนที่มีเซลล์แบบเดียวกับคุณ อาจจะมีคนทรยศอยู่ก็ได้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดอยู่ตอนนี้
มิสเตอร์แอนเดอร์ส เรื่องข้อมูลอะไรนั่นน่ะ พวกฉันไม่มีหรอกนะ พวกฉันเป็นอิสระ อยู่อย่างตัวใครตัวมัน พวกเราไม่มีคำว่าดินแดน ประเทศ หรือความศรัทธาใดๆ ถึงพวกเราจะเป็นนิรันดร์ แต่มันก็เป็นอะไรที่เหนื่อยนะ ฉันไม่ต้องการที่จะไปจากที่นี่ เพราะยังมีหนังสืออีกหลายเล่มที่ฉันยังไม่ได้เปิดอ่านมันเลย และคนที่รบกวนความสำราญของฉันก็จะไม่ใช่เพื่อนของฉันอีกต่อไป เผ่าพันธุ์ที่เรียกว่ามนุษย์ที่ปกครองและทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโลกอยู่ตอนนี้ ต้นกำเนิดคือคนที่ชื่ออีฟใช่ไหม ต้นกำเนิดของไมโตคอนเดรียน่ะ
ผมไม่เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องขอโทษด้วย
<laughs> ที่ฉันจะพูดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไร ก็ต้องมีคนแรกทั้งนั้น การจะสร้างตัวปลอมของพวกเราขึ้นมา มันก็จำเป็นจะต้องมีใครสักคนที่เป็นคนแรกเหมือนกันไง
หรือว่าแวมไพร์
แต่ว่าเท่าที่ฉันรู้มา ในประเทศที่มีบรรยากาศอึมครึมเช่นที่นี่ ถึงฉันจะชอบมันมากเพียงใด แต่ก็ไม่มีใครที่ว่ามาอยู่ที่นี่ได้หรอก
งั้นเหรอครับ
ราตรีสวัสดิ์นะ เซลัส วิกตอเรีย มิสเตอร์แอนเดอร์ส
เด็กคนนั้นน่ะคงจะเหงามากเลยนะคะ
ขอบคุณนะที่ช่วยไปเป็นเพื่อนผม ไม่ทราบว่าจะให้ผมเลี้ยงอะไรคุณเป็นการตอบแทนดีล่ะครับ
ไม่ต้องเกรงใจแล้วค่ะ
คุณน่ะไม่ดื่มเลือดสดๆจากคนใช่ไหมครับ
ฉันดื่มแต่เลือดสำรองนะคะ
ถ้าผมยังหนุ่มกว่านี้ก็ดีสินะ
เอ๊ะ
แฮร์รี่ อะไรเนี่ย
ไอ้เงี้ย
ขอเปิดระบบควบคุมพลังท่านผู้ชม
ฮารุคัส ฮารุคัส
ปลดปล่อยพลังจากพันธะทุกกรณี
นี่มันเรื่องอะไรกัน แกทำอะไรของแก
นี่ไม่อยากจะรู้ถึงความรู้สึก ของคนที่กำลังตกเป็นเป้าบ้างหรือไง
ทำบ้าอะไรของแก บอกฉันมานะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
ผู้ต่อสู้ที่ผ่านๆมาของฉันน่ะ มีแต่พวกชั้นต่ำทั้งนั้น คราวนี้มันไม่ใช่ไง มันมาแล้ว มายังเกาะที่น่าเบื่อนี้ ผู้แข็งแกร่งที่มาจากแผ่นดินใหญ่ ศัตรูที่แท้จริง
เดียวอันเดด
น่าสนุกจริงๆที่ทำให้ฉันดีใจจนเนื้อเต้นได้ขนาดนี้มันกำลังจะมาแล้ว ตื่นเต้นเป็นบ้าเลย
Hellsing ตอนต่อไปนั่นคือตอนอะไร
ช่างสู้กระสุนเนื้อวิญญาณเฮลแคนเนนกับแจ็คเกิลและวอลเตอร์ไปช้อปปิ้งครั้งแรก และอินเทกรากินฟุกุซาชิมิกับซดเบียร์สามเหยี่ย
กลับมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าบ้า
กลับให้โง่ดิ